สวัสดีครับ วันนี้เอฟฟี่รีวิวจะพาทุกท่านไปกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวว่างั้นนะ วันนี้ที่จะไปกันเป็น ทะเลนะครับ ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก ขับรถไปแป๊บเดียวนะครับ ไปที่จังหวัดชลบุรี เราจะมุ่งหน้าไปที่สัตหีบนะครับ ไปดูบรรยากาศของทะเลที่แถวสัตหีบดูบ้าง ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง รวมทั้งในส่วนของ ที่พักด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารเนี่ยมีหลายร้านที่เป็นอาหารซีฟู้ดเด็ดๆอยู่หลายที่เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าบรรยากาศของสัตหีบเป็นยังไง เดี๋ยวทานกาแฟแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ ระหว่างทางก็จะมีอะไรบ้างมายด้วยนะครับ ติดตามดูในเอฟฟี่รีวิววันนี้ไป เดี๋ยวตามกันไปทานกาแฟแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปเจอกันครับ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ จากกรุงเทพมาถึงสัตหีบครับมา บางช่วงก็มีสายฝนด้วยนะครับ การเดินทางในวันนี้ทั้งเจอแดดและเจอสายฝน แล้วตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับ มาถึงยังอาคารที่พักของ สัตหีบนะครับ เป็นของทหารเรือนั่นเองนะครับ ด้านหลังของผมนะครับ เป็นอาคารที่พักซึ่งถือว่าเป็นจริงๆแล้วมันก็เป็น โรงแรมที่เป็น signature ของทางสัตหีบเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวบรรยากาศข้างในเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันไปครับ นะครับห้องพักที่นี่หรูมากๆเลยทีเดียว ผมได้อยู่ที่ห้อง 2308 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอาละเรามาดูห้องพักกันนะครับ ตอนนี้ห้องพักของเราเข้ามาในส่วนแรกนะครับ ก็จะเจอกับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนของที่นั่งนะครับ เป็นโซฟาต่างๆนะครับทีวีห้องกว้างใหญ่มากทั้งในส่วนของโซฟาและเป็นห้องนอนใหญ่นะครับอันนี้ master นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของ master bedroom บอกได้เลยว่ากว้างมากๆนะครับ กระจกพร้อมทีวีพร้อมแอร์พร้อมนะครับแล้วก็ห้องนอนใหญ่มากๆนะครับผมแล้วมาในส่วนทางซ้ายมือนะครับก็จะมีตู้เย็นในห้องนอนด้วยมีตู้เสื้อผ้านะครับและห้องน้ำมาดูห้องน้ำกันนะครับว่ามีอะไรยังไงเป็นไงบ้างมีใครอยู่ไหมเอ่ยโอ้โห นี่กระจกบานใหญ่เลยนะครับ บอกได้เลยว่าสะอาดมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างใน ชึ้งนี่เลยครับโอ้โหอ่าง มีเครื่องทำน้ำอุ่นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่คือห้องนอน Master Bedroom เดี๋ยวไปดูห้องอีกห้องหนึ่งนะครับบอกเลยว่าห้องนี้มันจะมี2ห้องนอนนะครับ2ห้องนอนจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ แล้วมาดูห้องที่2นะครับเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับนี่เลยนะครับไม่ต้องไปดูคนนะครับ ห้องนอนห้องที่2ก็ไม่ธรรมดานะครับนี่มีครบทุกสิ่งอย่างนะครับไม่ต้องไปดูคนที่นั่งอยู่ในห้องก็แล้วกันผ่านไปเร็วๆเลยครับนะครับ2เตียงนะครับเป็นเตียง2เตียงนะครับและมาดูห้องน้ำครับเป็นยังไงไปดูห้องน้ำกันไม่ต่างกันโอ้โหบอกได้เลยว่าสวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับนี่มีอ่างอาบน้ำให้อย่างดีเลยนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมไปดูโซนรับแขกกันบ้าง เฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย คนนี้ก็ชื่ออะไรเนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปดูโซนรับแขกกันมีอะไรบ้างครับ เฮ้ยโซนรับแขกมีใครอยู่ตรงนี้1คนเอ้ย1ตัวเฮ้ย นี่นะครับโซนรับแขกนะครับ โซฟาอย่างหรูดูดีมากนะครับมีทีวีให้เรานั่งดู ครับและตอนนี้ผมมาถึงที่สัตหีบเรียบร้อยแล้วนะครับฟ้าด้านหลังผมอาจจะดูครึ้มไปแล้วล่ะเพราะวันนี้ฝนอาจจะโดนฝนตกหรือเปล่าอะไรไงนะแต่ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้ชมคือ และตอนนี้เราก็มาถึงยังร้านครัวปรีชานะครับ แถวอำเภอนะครับ บรรยากาศในร้านนะครับ มีโต๊ะบริการนะครับ มากมายทีเดียว แล้วอาหารที่ขึ้นชื่อของที่นี่มีมากมายเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับได้ลองมา แวะที่ร้านนี้ดูนะครับ บอกได้เลยว่า ในส่วนของอาหารทะเลนะครับโอ้โหสดมาก
ปูครับผม และนี่เป็นหอยหวานนะครับ
เยอะมากนะครับทั้ง
หอยตลับนะครับ
กุ้งหอยปูปลานี่บอกได้เลยว่าเป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อ
นี่หอยตลับครับ
แล้วก็มีประวัติที่
โอ้
มายาวนาน
อันนี้เป็น หอยกระต่ายหอยกระต่ายกับกั้งแก้วนะครับ หอยกระต่ายกับกั้งแก้วก็แก้วนี้โอ้โหกิโลละ2,700นะครับ กิโลละ2,700นะครับกั้งแก้วนะครับ ตัวใหญ่มาก แล้วมาที่กั้งอีกแบบหนึ่งก็คือกั้งกระดาน อันนี้ไปทอดขมิ้นไปทอดกระเทียมทอดขมิ้นทอดกระเทียมอร่อยมากนะครับ นี่ครับกั้งกระดานครับ นี่เลยหน้าตากั้งกระดานประมาณนี้นะครับกิโลละ950นะครับกิโลละ950แต่ด้านบนนะครับ เป็นปลา ทั้งหมดทั้งปวงของเขาเลยแหละนะครับ ปลาทูสลัดอะไรก็มีนะครับ และมาที่บ่อกุ้งครับ นี่เป็นบ่อกุ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำนี่บอกเลยว่าถ้ามาร้านนี้เป็นอะไรที่ต้องสั่งเลยทีเดียว คือดีมากรสชาติดีมาก นะครับ และด้านบนนะครับปลาเก๋ากิโลละ800กุ้งแม่น้ำก็กิโลละ800นะครับยังไงอยากจะให้สั่งเลย แล้วมาดูฝั่งนี้ นี่โอ้โห ปูทะเลกิโลละ1,500โอ้โห อร่อยน่าสนใจตัวใหญ่มาก นี่เป็นกุ้งเล็กนะครับ ด้านบนก็เป็นกั้งนะครับนี่ครับผม และก็นี่เลยปลากระพงตัวละ400 500นะครับปลากระพงนะครับปูม้าครับปูม้าสดๆกันเลยทีเดียวนะครับ นี่เลย ปูม้าสดๆนะครับชั่งกันตรงนี้เลยชั่งเป็นกิโลให้เห็นกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นกุ้งแม่น้ำ นะครับกุ้งแม่น้ำ บอกเลยว่าอร่อยจริงๆกุ้งแม่น้ำที่นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในร้านบรรยากาศข้างในมีอะไรยังไงน่าสนใจนะครับ อาหารจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ
มาดูเมนูอาหารกันนะครับ ที่เราสั่งมานะครับ เป็นต้มยำน้ำใสซีฟู้ดนะครับโอ้โหอร่อยมากอันนี้นะครับ แล้วเป็นปลาหมึกย่างนะครับ อันนี้ก็อร่อยนะครับ เป็นเพราะอะไรรู้ป่ะ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดถ้วยนี้เลย และมาต่อด้วยปลาหมึกแดดเดียวนะครับ อันนี้ก็อร่อยทีเดียวนะครับ และเมนูอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับยำก้านคะน้าซีฟู้ดนะครับ แซ่บมากข้าวผัดครับ มาต่อข้าวผัด แล้วก็มาที่นี่ครับ ปลาหมึกผัดไข่เค็มนะครับ บอกเลยว่าเนื้อปลาหมึกพร้อมทั้งไข่เค็มเนี่ยทำดีมากนะครับ รสชาติดีมากๆนะครับ ถึงกับต้องสั่งมา2จานเลยทีเดียวนะ อร่อยมากๆครับปลาหมึกผัดไข่เค็มร้านนี้นะครับ
และนี่ครับเป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องสั่งเลยก็คือ กุ้งแม่น้ำนะครับ กุ้งเผานะครับ เป็นกุ้งเผาแม่น้ำบอกว่าหลังจากที่เข้าไปแล้วโอ้โหมันอร่อยมากข้าวผัดก็อร่อยนะครับ เป็นข้าวผัดทะเลนะครับ แล้วบรรยากาศนะครับ เราได้นั่งโต๊ะริมทะเลนะครับ บรรยากาศริมทะเลนะครับโต๊ะนี้เป็นโต๊ะที่ดีมากนี่อีกอย่างหนึ่งที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับ นี่คือกุ้งแม่น้ำนะครับ บอกแล้วว่าตรงหัวของมันเนี่ยโอ้โหอร่อยมากไข่นะครับ จริงๆแล้วกินแค่ตรงหัวเนี่ยมันมีความมัน ของไข่มันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นี่เป็นอย่างที่บอกไปเป็นยำก้านคะน้านะครับ อาหารขึ้นชื่อเขาและนี่ครับปลาหมึกผัดไข่เค็มนะครับ ยอดเยี่ยมอร่อยมากๆนะครับปลาหมึกแดดเดียวครับ อันนี้ก็ไม่แพ้กันเลยนี่ปลาหมึกย่างครับผม
และตอนนี้ด้านหลังของผมนะครับก็คืออาคารรับรองนะครับของสัตหีบนะครับ เมื่อคืนที่เราพักกันอยู่นะครับบรรยากาศตอนนี้เป็น ยามเช้านะครับ ช่วงนี้ก็ อากาศดีแล้วครับเมื่อวานก็เจอฝนมานิดหน่อยวันนี้ก็อากาศเริ่มดีขึ้นนะครับ นี่คืออาคารรับรองนะครับ ที่เราพักกันเมื่อคืนนะครับผม ยอดเยี่ยมมากเลยที่พักที่นี่นะครับ บอกเลยว่าโอเคเลย เยี่ยมครับ ด้านหลังของผมนะครับเป็นทะเลนะครับ อยู่หน้าอาคารรับรองของสัตหีบนะครับ ยามเช้าวันนี้ครับ บอกเลยว่าฟินเวอร์ดีครับ สวยมากนะครับ น้ำ นิ่งมากๆนะครับ น้ำใสแล้วก็นิ่งมากๆเลยบรรยากาศด้านหลังนะครับ เป็นเกาะครับ นี่ สุดยอด <laughs> ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ เอฟฟี่รีวิว กับสัตหีบในทริปนี้นะครับ ครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน บรรยากาศจะเป็นอย่างไร จะได้เจออะไรกันบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามรับชมกันได้นะครับใน เอฟฟี่รีวิว วันนี้จบลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ